อ่า เมื่อนี้บ้านสวนณัฐธิญาพามาดู สวนทุเรียน การพัฒนาของดอก และรถไม่เป็นดอก ติดน้ำไม่เครียดตัวเนี้ย คือบ่เครียด บ่เครียดดอกบ่มีเลยนี่ มันติดหิมห่วยมันติดห่วยดอกบ่บ่เครียดอดน้ำหกวันกับบ่เครียด ดอก มีสองต้น ที่ติดหิมห่วยเนี่ยบ่มีดอกเลย อดน้ำเท่าเพื่อน แต่ไม่มีแต่ไข่ปลาตาปูยังไม่ออก อันนี้หลง หลงหกปี หลงหกปี เพิ่งจะเห็นดอก เพิ่งจะเห็นดอกหลงลับแล บ้านสวนณัฐธิญา แล้วก็ การพัฒนาของสวน ดอกออกมาบางต้นก็ไข่ปลาตาปู ไข่ปลาตาปูบางต้นก็เหยียดตีนหนูอย่างต้นนี้คือไข่ปลาตาปู ปึ๊บอ่า อาจจะเป็นสองรุ่น อันนี้รุ่นไข่ปลาตาปู รุ่นนี้ไข่ปลาตาปู น่าจะเป็นรุ่นหลัง นี่ อันนี้เหมือนจะเหยียดตีนหนูแล้วมั่งเนี่ย เหยียดตีนหนู ดอกปีนี้ถือว่ามา เอ่อเยอะกว่าปีที่แล้ว ดอกปีนี้ถือว่าเยอะกว่าปีที่แล้ว เนี่ยออกน่าจะออกสองรุ่นหรือสามรุ่น เราต้องดูก่อนจะเลือกรุ่นไหน การพัฒนาของดอก อาจารย์หลายท่านบอกว่าต้องส่งแคลเซียมโบรอน เพื่อการพัฒนาของดอก ก็จะประมาณนี้ ดอกน่าจะพอต้น น่าจะพอต้น นี้ก็ เริ่มละ โอเคค่ะ